พระอาจารย์ครับพระปิดตาพุทธญาโณหรือว่าปิดตารุ่นพิเศษรุ่น2ปี2533นี่มีมวลสารอะไรบ้างครับอาจารย์ฮะ
โอ้เยอะ
คร่าว
มีว่าระฆัง
ๆมีสมเด็จของมวลสารของสมเด็จโตวัดระฆังเหรอฮะ
มี ผง เป็นผงสมเด็จ
แล้วมีมวลสารของในหลวงด้วยเหรอฮะจิตรลดา
มีผงจิรดาของ คุณหมอภาณุพงษ์วงศ์ไทย
โอ้โห
รอสอ
ครับ
ท่านเป็นคนทำพระชุดนี้ท่านจะมามอบให้หลวงพ่อ
ครับ
แล้วก็ท่านเป็นกรรมการจัดสร้างด้วย
แล้วพระรุ่นนี้กรรมการที่จัดสร้างเป็นระดับผู้ใหญ่หมดใช่ไหมครับอาจารย์ฮะ
ก็ กลุ่มใหญ่ๆคือพวกสา
ผู้พิพากษาระดับประเทศหมดนะอาจารย์
ก็สุดท้ายด้วยตำแหน่งประธานศาลหัวหน้าไอ้ศาลฎีกา หัวหน้าคณะในศาลฎีกาก็ผลก็เยอะอธิบดีก็มี
ครับ
ประธานศาลอุทธรณ์ก็มี
อุ้ยอาจารย์ครับระดับผู้ใหญ่ระดับประเทศนี้
ทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ทั้งนั้น
ศรัทธาหลวงพ่อมหาวิบูลย์ขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์ฮะ
ก็หลวงพ่อท่านวัดท่านดีท่านเรียบร้อยแล้วท่านน่ารักแล้วอย่างหนึ่งบางทีท่านก็รู้วาระจิตคน
โอ้โห
ท่านถ่ายล่วงหน้าได้บางทีท่านก็ทัก
ครับ โอ้โหที่อาจารย์ติดตามท่านหลายปีใช่ไหมอาจารย์ฮะ
มันก็โดนทัก
อาจารย์ติดตามหลวงพ่อมหาวิบูลย์หลายปีไหมฮะ
ก็ตั้งแต่อาจารย์ไหวเสีย
ครับ
คือก่อนอาจารย์ไหวเสียมาเข้าไปหาแล้ว
อืม
เข้าไปหาเนี่ยเพราะว่าหลวงลุงไหวคุย
ครับ
ปกติหลวงลุงไหวเนี่ยท่านไม่ค่อยชมพระ
อืม
ท่านจะชมน้อย
ครับ
ท่านบอกว่าองค์เนี้ยดีอย่างนี้ พอหลวงพ่อให้ไปนิมนต์หลวงปู่อาจารย์ไหวนะให้ไปนิมนต์ หลวงพ่อมาวัดที่มาเสกพระ
อืม
มาพอให้มาเลือกเองบอกไปเลือกมาเอาแต่ว่าเอาตรงเนี้ย
อืม
มาเลือกเอาหลวงพ่อมาให้บุญท่านดีใจบอก มาแล้วถ้ามาวันไหนมาวันที่มาเสกอ่ะ นิมนต์มาที่กุฏิ
อืม
นี่แหละ
ครับ
แล้วก็อยากดูแลให้เรียบร้อยนะแล้วจะมาบอกผมจะเดินมาหา
อืม อืม
ก็พาคุณวิรุณมาคุยด้วย
อาจารย์ครับระดับผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศยังใช้พระของหลวงพ่อมหาวิบูลย์นี่
เยอะเยอะเยอะมีผู้ใหญ่ไปขอที่วัดก็มี
เยอะใช่ไหมอาจารย์ฮะ โอ้โหเพราะ
ก็
พระของท่านดีทุกด้านใช่ไหมครับอาจารย์ฮะ
ถ้าณรงค์จันทึกก็ลูกศิษย์ท่านนะ
ท่านณรงค์จันทึกเหรอฮะ
ใช่
โอ้โหแน่นอนฮะอาจารย์
ก็มีผู้ใหญ่พลเอกได้คนเยอะก็มี
อาจารย์ฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งพระปิดตารุ่นนี้ใช้แทนพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีได้เพราะมีผงมวลสารเหมือนกัน
ก็ มีผงปุโตะด้วย
มีของปู่โตด้วย
มีด้วย
อาจารย์ฮะและที่ว่าหลวงพ่อมหาวิบูลย์เป็นลูกศิษย์ปู่โตอาจารย์ก็ยืนยันว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่ว่าวัดใกล้กัน
แต่วัดใกล้กัน อ๋อรับทราบครับอาจารย์
เฮ้ยหลวงพ่อนะไม่เคยคุยถึงหลวงปู่โตะเรื่องนี้เรื่องลูกศิษย์ท่านไม่เคย
ครับ ครับผม
แต่ท่านคุยถึงหลวงพ่อเทียมคุยหลวงปู่แหวนคุย
อ่าฮะ ครับผม
หลวงพ่อสุชาติคุย
ท่านเป็นมหานิกายหรือธรรมยุตฮะหลวง
มหานิกายฮะวัดอินทรามมหานิกาย
โอ้โหผมเข้าไปดูใน YouTube ผมเห็นคุยแต่เรื่องอภิธรรมทั้งนั้นเลยครับอาจารย์
ก็หลวงพ่อคุยไม่ทำ
โอ้โห
ท่านคุยเรื่องโพชงเจ็ด
โอ้โห
ถ้าส่วนมาก
ลึกมากครับอาจารย์ธรรมะ
ท่านเก่งนะท่านเก่งท่านลึก
ขั้นลึก จิตท่านก็เร็ว
โอ้ไหว
อาจารย์ฮะเสกพระเสร็จแล้วเอาไปพวกไม่เชื่อเอาไปลองยิงเลยเหรออาจารย์
ใช่แล้วรุ่นนี้ก็ไม่มีใครลอง
โอ้ของดีแล้วไปลองได้ไงอาจารย์ฮะ
แต่ว่ารุ่นแรกเขาลองเอาไปให้ไก่ไปใส่ปลาไปใส่ไก่ให้ไก่อม
ครับ โอ้โหทรมานสัตว์ทรมานสัตว์ฮะ
แล้วก็ยิงไก่ไก่ไม่เข้า ไปสับปลาก็ไม่เข้ารุ่นแรก
ครับ อาจารย์ฮะพิปตารุ่นนี้ถ้าใครอยากได้ไว้ติดตัวบูชาก็มาหาอาจารย์ที่วัดเรานะฮะ
ใช่
ก็ก่อนมาก็
โชว์นิดนึง
นะฮะเดี๋ยวก็นัดวันเวลาก่อน
ใช่เพราะมันไม่ค่อยอยู่วัด
แต่อาจารย์ก็การันตีว่าพระของอาจารย์พระของหลวงพ่อไพบูลย์ดีแน่นอน100%
ใช่
ครอบจักรวาล
ใช่
ผู้ใช้ต้องเป็นคนดี
ใช่
โอเคครับผม